สุดขอบรอบแผ่นฟ้า อานัก แทนต่างความจงรัก แน่นแฟ้น สุดดินถิ่นทวีปมัก ลาแหลง ภูมิเปี่ยมพลังแคว้น ต่างด้วยภักดี แนววิถีลิบน่านน้ำมหาสมุทร หยดกลานรัก บริสุทธิ์ เหล่าข้า อากาศธาตุโอบอุด ปกโลก ล้อมหลังกำลังกล้า ท่วมท้น เทิดทูน สามมิถุนภูลสวัสดิ์อ้างอธิธาต ถวายพจน์อภิวาทเนืองเบื้อง พระราชินีสุธิดาพิลาส พระชม สิริ ทรงพระเจริญจิรัตเรื่อง คู่ไทยทศเทียน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นางรัตนาเทิดสุวรรณร้อยกรองโดยนายบุญโยกนนทิระรังสีในนามสมาชิกเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชนกลุ่มศรีตรังบานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง